แรงการลงชาติ ตรงหน้าระวัง เท้า พุท
ที่ที่เราอย่างพอสลเราที่เราที่ตรงให้ผมนี่ครับที่จะเอาไปให้ ที่จะเอาไปไป
เก้ามีจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบสี่ นาย บัดนี้พร้อมแล้วครับ เรียบ เอา ตามระเบียบพัก
ตามแผนป้องกันประเทศในพื้นที่จังหวัดเชียงรายและแผนงานรักษาความสงบ ภายในกองทัพภาคที่สี่ ในพื้นที่จังหวัดยะลาประจำปี งบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หน่วยจึงได้จัดให้มีถือเป็นเกียรติและความภาคภูมิใจของหน่วยเป็น
การสับเปลี่ยนกำลังในรอบ หก เดือนในรอบครึ่งปีงบประมาณของกองพันทหารม้าที่สิบห้าทั้งแปดสิบสี่นายมั่นคงภายใน ได้รับเกียรติได้รับความไว้วางใจให้ปฏิบัติงาน ทั้งจังหวัดที่สูงสุดในประเทศคือจังหวัดในปีงบประมาณเราได้ส่งกำลังออกไปเป็นลักษณะของกองร้อย สำหรับในเดือนปฏิบัติงานไปเสริมกำลังให้กับส่วนที่ลงไปอยู่แล้ว นั้น ขอให้พวกเรายึดถือตามภารกิจสี่ประการของกองทัพบก ขอให้ นี่เป็นโอกาสอันดีที่ สิ่งที่เราทำกันมาในกองพันปกติถือเป็นการเตรียมกำลัง นะครับเตรียมกำลังไว้ให้พร้อม ขอให้น้องๆภาคภูมิใจในส่วนนี้ เมื่อปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ขอให้ สำหรับกำลังพลในสิบ ที่ไปสับเปลี่ยนกำลังในครั้งนี้เข้าสู่สนามแล้ว ทั้งเหนือทั้งใต้ และกำลังพลในสิบถือว่ามีความสำคัญ สำหรับในสิบผู้พันก็ขอนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วส่วนของการดูแลครอบครัว ขอให้น้องๆไม่ต้องห่วง นะครับ ปีนี้อาจจะเป็นปีสุดท้ายที่ จะใช้กำลังจากน่านจะใช้กำลังจากกองทัพภาคที่สามไปทำงานที่จังหวัดยะลา นะครับ ตัวผู้บังคับบัญชาเองเป็นกำลังพลชุดแรก จากกองทัพภาคสามที่ลงไปทำงานเมื่อปีสี่เก้า นะครับแล้วตัวน้องๆที่ลงหน้าไทยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในสากลโลกสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพร ให้กำลังพลที่จะปฏิบัติราชการสนามทุกนายนี้ตลอดจนผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่าน แคล้วคลาด ปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวง สามารถปฏิบัติภารกิจที่รับมอบให้ลุล่วงไปด้วยความราบรื่น และสร้างชื่อเสียงให้กับกองพันทหารม้าที่สิบห้าสืบไป
ทั้งหมดเอา ตรง ตรงหน้าระวังวันทยาวุฒ เรียบ เอา ระเบียบพัด
กองร้อยทหารม้าที่สี่หน่วยเฉพาะกิจยะลาที่หนึ่งหกฐานปฏิบัติการวัดเฉลิม นิคม ตำบลลำใหม่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาพลทหารอาทิตย์ ก็ท่านรองนายก และนายทหารครับ แม่บ้านครับ
เออน่านดี โชคดีนะ แม่เป็นห่วงไหม ไม่เป็นห่วงนะ รู้ว่าทำได้อยู่แล้ว แล้วก็ อืม อืมดีมากจับมือหน่อยเยี่ยม เพื่อชาติทำเพื่อชาติ
ที่จะคงนี่ได้
รายงาน
ผมพลทหารวิชากรมรวงศ์ ได้ลงปฏิบัติราชการสนามภาคใต้ครับ
มีความรู้สึกยังไงครับ
ไป มีความรู้สึก ภาคภูมิใจครับที่ได้ไปรับใช้ชาติครับปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติครับ ครับ ถึงแม้เราจะเป็นคนภาคเหนือ แต่เรามีความห่วงใยกับพี่น้องชาว สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ จะปฏิบัติหน้าที่ ให้สุดความสามารถและดีที่สุดครับ